สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ตีกับพาพี่น้องมาเขาปลาผักกูดคือเก่าค่ะพาพี่น้องมาเก็บผักกูดนะคะข้างหลังเฮาเนาะ บักหลายเลยค่ะกำลังใส่งามๆค่ะ มาค่ะพี่น้องมาเก็บผักกูดกันค่ะ มามามา เก็บผักกูด แล้วตีพาพี่น้องสำรวจตรวจสอบกันค่ะมามา ไปไปไปโอ๊ย พี่น้อง ตีพาพี่น้องสำรวจตรวจสอบเนาะ <laughs> มาอีกแล้วค่ะ มาเจอกันอยู่ดงผักกูดนะคะเนาะหลายคักผุนยาวไปหอดพูนพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ ข้างล่างนี่เนาะเดี๋ยวเราคอยจะเก็บกันเนาะค่ะ ให้พี่น้องได้เห็นความ หลายของเขาก่อนเนาะค่ะเนาะผุนข้างล่างพี่น้อง ซูมให้เบิ่งซูมไหนบ่ นั่นค่ะ เต็มไปหมด พี่น้องจ้า จะมันหลายคักหลายแน่ออนซ่อน ที่จะฟ้าวมาเก็บค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวที่จากเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะเก็บบ่ได้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนจะตกแล้วก็ อุณหภูมิจะอุ่นขึ้นค่ะแล้วผักกูดเฮามันจะมันจะยาวเนาะค่ะเนาะ มาเก็บกันเลย อืม ตีเก็บไปหลายๆเนี่ยค่ะ พี่น้องตี เก็บไปมีวิธี แล้ว มีวิธีอันนั้นเด้อค่ะ บ่เอาไปถิ่มเด้อค่ะตีมีวิธีแบบ อันอิหยังเกาะ ถนอมเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ตีจะเก็บยาวแน่ค่ะ ประมาณไซส์นี้เนาะ ก็สลับเนาะค่ะเนาะใหญ่แน่น้อยแน่ค่ะ เพราะว่า ใส่ยาวตีจะเอาไป ถนอม อีกแบบหนึ่งนะคะ ใส่น้อยตีจะเอาไป อ่าลวก กำลังปอแปะเลยค่ะ พอดีมาเมื่อกี้ฝนตกพี่น้องเอ้ย อวบอวบอวบพี่น้องหลายคักพูดนะ เนาะ เป็นไงก็เก็บที่ฟังทางนี่ อู้นี่นี่นี่ นี่ค่ะ มาถึงมามีดก็เอามาอยู่ได้ค่ะนี่ นี่ถุงมือก็เอามาค่ะ แต่ว่าพันได้ใส่ อืม พี่น้องงามเนาะเบิ่งดูละค่ะก่อนนี้เนาะ หักปอแปะเลย หักปอแปะเลยค่ะ นี่ค่ะ อืม นี่ค่ะ ข้างในมันจะโกนแบบนี้พี่น้อง นี่ค่ะ แต่ถ้าเด็ดไปหมดนะคะ มันจะบ่ขึ้นมาอีกก็ได้พี่ตีว่า หรือว่าจั่งใดเนาะก็บ่ฮู้คือกันค่ะ อาจจะมาอยู่เนาะ แต่ว่ามันก็อาจสิแบบ ขึ้นมาแบบลำสองลำเลยค่ะ
En full.
ฮะ คุณแล้วเหรอ ตีก็จะพาพี่น้องเก็บอยู่นี่แหละค่ะจนกว่ามันจะเก็บบ่ได้แล้ว เหลือไว้ <laughs> เหลือไว้ หลายคักพี่น้องเอ้ย อืม อุ้ย เก็บแต่ทุกมื้อนี่แหละค่ะพี่น้อง กอใหญ่คักพี่น้องจ้าใหญ่คักเนาะ เบิ่งเด้อค่ะ Very big size ยอน Very nice.
Good dirt.
เนี่ยโห <laughs> พ่อใหญ่เก็บแป๊บเดียว
You want it a bit longer to go?
อืมเก็บค่ะพี่น้องถุงมือเอามาก็บ่ได้ใส่ค่ะ อวบเนาะพี่น้องเนาะ กินแซ่บคัก กินแซ่บคักค่ะ ตีกินทุกมื้อทุกมื้อได้พี่น้อง ตีเอาไปแกงเอาไปยำ ไปผัด จะแม่นบ่เบื่อค่ะ คุณสาก็เก็บซอยมื้อนี้เต็มไปหมด อุ้ย เหยียบ โอ้ย เหยียบกระพองพี่น้องเอ้ย อันนี้เปิดแล้วค่ะ อันนี้ใส่นี่เปิดแล้ว ที่จริงมันกินได้หมดอะค่ะพี่น้อง แล้วแต่ความชอบเนาะ มันยังอ่อนอยู่ค่ะ อ่อนอ่อนอยู่อยู่เบิ่งเด้อ นะ นะ อ่อนเมิดค่ะ จับให้ค่อยก็หัก หักแล้วก็เอาไป พุ่นค่ะข้างในพุ่น <laughs> Set walk look.
I go film them a little bit.
Yeah, okay.
I go film flank.
Okay. เป็นไงว่าเขาสิไปถ่าย ไปถ่ายจักหน่อยเด้อว่าซั่นใส่อวบอึนไว้นี่บ่เอาไปหมด ไม่เอาไปหมด มันเหลือเยอะ เก็บได้ทุกมื้อแล้วค่ะพี่น้อง ทยอยเก็บไปเรื่อย
Can thank you, sister.
อ่าอะไรอ่ะ
Hello.
อะไร ไฮ <laughs> อะไรพ่อใหญ่นี่รักทายตูด ลูกฟิล์มไม่ตูดเหรอ <laughs> พี่น้องว่าอันนั้นเด็ดเอาการมานำแหน่เสียดายว่าซั่น วันนี้ก็เลยจัดเลยค่ะ จัดตามคำขอค่ะ จัดไปตามคำขอ เดี๋ยวตีเก็บแล้ว เก็บหมดแบบ บ่ได้เก็บเขาอีกแล้วนะคะเดี๋ยวตีจะ ไปสรุปสรุปยอดให้เบิ่งเด้อค่ะ ว่าทั้งหมดที่ตีเก็บมา ตีเอาไปเฮ็ดอีหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ พี่น้องจะได้รู้ว่าตีเก็บไปเฮ็ดอีหยังคือเก็บไปหลายคักแท้เนาะค่ะ แต่ตีจะไปสรุปยอดให้ดูนะคะ คือเป็นเก็บทุกมื้อแท้จั่งซี้นะคะเนาะ อืม กรอบเปาะๆพี่น้องเอ้ย กรอบเปาะๆเลยค่ะ นี่ข้างล่างเฮา มีแต่กบอวบกบอวบอึมๆ อวบอึมๆอุ้ย หัวหลุด พู้นนะคะพี่น้องเนี่ย เนี่ยค่ะเต็มอยู่ใด ใส่กำลังพอกินเลยค่ะนู่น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 เห็นบ่เต็มอยู่ ข้างล่างก็มีเยอะแยะ เก็บไปเรื่อยๆค่ะ ยังมีอีกหลายหม่องพี่น้องจะพาพี่น้องไปเก็บ ยังบ่มีซ้ำนี่เด้อค่ะยังมีอีกหลายค่ะ หิมะหม่องหิมะ บ่ทันได้ละลายไปก็ยังมีเยอะ นะ ฝนสิมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เยอะแยะไปหมด เยอะแยะไปหมด ลมค่ะลม เนาะฝนลงพี่น้องเอ้ย สิได้ฟ้าวเก็บฟ้าวออกเด้อค่ะ อากาศไม่เป็นใจค่ะวันนี้ อากาศบ่เอื้ออำนวย นะคะเต็มเลยค่ะพี่น้อง โอ้ยไม้ก็ดึงขาไว้ ที่จริงมักใส่หน่อยละค่ะเนาะแต่ว่าเราก็จะเก็บไปเจ้าติ๊กเก็บแล้วติจะไทยโดยรวมให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะว่ามันป่านี่มันหลายส่ำใดเนาะค่ะเนาะฝนตกอืมไปพ่อใหญ่ What you do? <laughs> พ่อใหญ่ถ่ายคลิปถ่ายคลิปแล้ว
Very much so.
Yeah, everywhere ย้อนเอ้ย
More of this place.
Yeah, I gonna come later.
This bar.
Yeah, I gonna show them later.
And here you have plenty small one.
Oh, we can take more, more, more.
Come on. Huh?
We can take many day.
Yeah, and then especially come out.
อ๋อพ่อใหญ่บอกว่า
Yeah.
ทั้งหลังทั้งพุ่นยังกำลังขึ้นก็มาเอ้ยกำลังขึ้นก็มีว่าซั่นเราสามารถเก็บได้อีกหลายรอบว่าซั่นดีแท้พี่น้องจั่งซี้ล่ะค่ะมันบ่ได้ขึ้นพร้อมกันเนาะ
It must be very big also.
อ๋อ
Big but small.
อ๋ออ๋อใช่ล่ะ
Strong plant.
Strong big small big อุ้มปุ้ย
Taking so long.
อืมใหญ่ค่ะพี่น้องอวบอึนเนาะทุกกอเลยค่ะอวบอึนมากอวบอึนมากพี่น้องว่าเก็บให้เบิ่งยาวๆในเด้ออย่าเฮ็ดคลิปสั้นหลายว่าซั่นบางคลิปติก็เก็บเฮ็ดสั้นเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าเราเก็บเอาตามเวลาที่เรามีเนาะค่ะเนาะบางคลิปก็ฟ้าวเก็บฟ้าวไปค่ะคลิปใดที่ว่าเราอยู่โดนๆเราก็โดนๆให้ได้อยู่ ขอบคุณนะคะ พี่น้องขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะเนาะขอบคุณทุกความห่วงใยนำค่ะ พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเนาะค่ะเนาะดีบ่ดีจั่งใดก็ตักเตือนบอกกล่าวกันได้เนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้กันค่ะ พร้อมจะปรับปรุงแก้ไขเนาะค่ะเนาะ
Up, up.
อะไรลูก เอ้ยอะไรลูกคนว่า <laughs> โอ้ยเอิ้นผัวเป็นลูกแล้วพี่น้องเอ้ยอะไรป๊ะปะเดี๋ยว
Up, up.
ไม่ไงนี่ I have นี่เฮียผัวก็สิให้ไปหม่องที่มันหลายๆเด้อค่ะมันก็หลายทุกหม่องนะพี่น้องเนาะจักสิว่าจั่งใด
Like uh, twenty-five for one planter.
จริงเหรอ
<laughs> Yeah.
I come to you.
You're very happy.
Yeah, I come to you soon. พ่อใหญ่ว่าอัน
You see this mushroom for one plant.
โอ้ได้หลายแล้วค่ะพี่น้องแป๊บเดียวหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวย้อน I come to you.
Yeah.
Yeah, yeah, I come. มื้ออื่นก็สิมาใหม่ล่ะค่ะเนาะโอ้ยมื้ออื่นบ่ได้มามื้ออื่นบ่ได้มามื้ออื่นไปธุระมื้อฮื้อซั่นนะเก็บกับเพลินมือดีค่ะปอแปะปอแปะอยู่มีดก็ง่ายดีอยู่ค่ะ แต่ว่ามันแข็งบ่มันเนาะพี่น้องเนาะมีดก็ตัดชึบเดียวเลยค่ะ
And we have like six, seven wing every plant.
ใส่อยู่ใส่เดี๋ยวโอ๊ยไปหาพ่อใหญ่ก่อนหาพ่อใหญ่ย้อนก่อนค่ะ เพราะว่ามันหลายมันง่าย I gonna go little bit slowly. อ้าพี่น้องเห็นความลาวอีหลีค่ะ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเอาเอาเอาเบิ่งเด้อพี่น้องเนี่ย
Okay. Look at me.
เดี๋ยวเดี๋ยวเว้นตามันคือบ่อันนี้เดี๋ยวแป๊บนึง
สวัสดีครับ
<laughs> โอเค ป้าพี่น้อง
One minute here, here.
Exactly perfect size.
โอ้ Yeah, very much หลายคักค่ะบ่หกพร้อม
Here we have long for other people, but we have small for us.
พูดนะ Yeah
<laughs>
yeah คุณค่ะเต็มอยู่
Here, plenty.
อ่าพี่น้องเนี่ย
But this one thing twenty-five, and the same this one here.
นี่ค่ะ อุ๊ย นี่ ซุ่มตีมักใส่นี่ค่ะ ใส่น้อยๆนี่ อะไรก็เก็บเผื่อย้อนอะ เก็บเก็บ
<laughs> I not can get on ฝรั่ง not can get anymore.
<laughs>
And here also, perfect size.
Yeah, the perfect size. Yeah, I film I I take picture กัน
I take many pictures.
โอเค
Like art picture, you know.
โอ้ จริงเหรอ
Yeah, yeah. Slowly also.
โอ้
Fine. But all this one, they perfect size, you know.
Yeah, perfect.
Not take them today.
นี่เด้ perfect size.
Yeah, yeah, yeah. <laughs> We're not have big size here. Because you see this one?
ฮะ
We have five, six, seven, and this uh, wing.
Yeah. ตัวจะสุริง <laughs> อืม
Yeah, yeah, yeah.
อืมเบิ่งนะพี่น้องเนี่ย
Yeah.
งามหลาย งามหลาย อ่อนซ่อนหลาย
And how many we take from every plant? Fifty percent.
I don't know. <laughs> I don't know. Sometimes
Fifty percent.
sometimes I take almost <laughs> almost everything go away.
Yeah, but I see under they come up plenty.
Yeah.
Inside. twenty-five come and twenty-five new wait for come up.
อืม <laughs> จึบจึบ
So this one best place.
Yeah, best place. No, we have many place.
Yeah, but this one best.
จริงเหรอ
Absolute best.
<laughs>
Because they're very, very powerful.
Very big.
Very big. You soon full, huh?
Yeah. ใกล้จะได้กลับบ้านแล้วพี่น้องกระตากระตาเต็มแล้วค่ะ เอาเก็บเอาซ้ำกระตาเฮามีเนาะค่ะเนาะ จริงๆมีถุงอยู่แห่งบ่พอไปได้เด้อค่ะ เดี๋ยวสิมาเก็บเอาใหม่ ไปพอเฮาทำความสะอาดแล้วไหมคะ รอบหนึ่งรอบหนึ่งเนาะ
Here, come many.
อ่ะ มันก็มี everywhere ละย้อนดู สิ
Yeah, but this one a little bit smaller. Here, exactly here, smaller.
ใช่ โอเค
Perfect, this one. You see here?
อืม Yeah, perfect this one.
You see inside here? Plenty inside.
Yeah.
โอ้ย หลายครั้งเนาะพี่น้องเนาะ อ่อนซ่อน กินปานแมงบงค่ะ กินเหมือนแมงบงเลย
Not so much to do <laughs>
ยูดู ยูดูยูดู มันมือ มันบ่พี่น้อง มันบ่คะ ตีมันมันเด้ พ่อใหญ่แล้วก็อยากเก็บนำ ก็มันคือกันค่ะ <laughs> พ่อใหญ่แล้วก็มันมือคือกันค่ะ โอ้โอ้โอ้
Mm.
<laughs>
<laughs>
Everywhere ปานเก็บเห็ดอะพี่น้องเอ้ย มันคือกัน เก็บไปเรื่อยๆค่ะ เอามีอีกหลายหม่องอยู่ หม่องนี้ยาวก็ไปหม่องอื่น มาดาม มาดามอันนั้น มาดามผักกูด <laughs>
Mm.
พี่แพทแล้วมาดามเห็ดแล้ววิกสิมาดามผักกูดเลยค่ะ
You see this, this, this plant very young, you see.
อย่า เก็บหลายเนาะค่ะเนาะ เก็บหลายโพดโพ มาดามผักกูด
Mm. It's gonna be full very fast. <laughs>
<laughs> พี่น้องเนี่ย หลายคักคุณนะคะ
It's not also very quick.
โอ้ย เต็มตะกร้าย้อนเอ้ย ใส่ได้ก็เอาหมดมื้อนี้ อีกบ่โดนละค่ะ แล้วมันก็ยาว เราต้องมาทุกมื้อถ้าเป็นเราสิเอาไซส์นี้ เราต้องมาจอบทุกมื้อค่ะ ไปก็ไปนั่งทำความสะอาดพี่น้องเอ้ย ปานนั่งทำความสะอาดเห็ดล่ะค่ะ
Haha, full.
ฟูนแล้ว ฟูนแล้ว
Not too big for everyone.
I see.
I not see.
I see many.
Okay, I go.
Yeah, we go soon also. เขาได้เต็มตะกร้า อัดยัดแล้ว โอ้โอ้อันนั้น พี่น้องขอมาว่า ให้ตีเว้าไทยแหน่ฟังบ่ฮู้เรื่องเนาะค่ะ ตีก็จะพยายามเด้อค่ะพี่น้อง บางคลิปอาจจะไม่ได้เว้านะคะ <laughs> ย้อนหัวบี้
Not to.
You do.
<laughs> Not to. You can know how to smile?
ไหโอ้ย เต็มอัดยัดแล้วค่ะ โอ้ย หัวขาด
Give it.
ไป พอแล้ว ไปค่ะพี่น้อง เต็มตะกร้าแล้วค่ะเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะเนาะ คุณนะ เยอะแยะเลย เต็มไปหมดเลยค่ะ ปะยังเก็บได้อีกหลายรอบอยู่ค่ะ แน่ <laughs> เราสิไปแล้ว ก็ได้
Ten times give up. Not can wait, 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 wait.
อืมปะ
Go.
go เป็นไงวะเบิ่งดูพี่น้องเนี่ยถ่ายให้เบิ่งอีกรอบก่อนก่อนสิย่างขึ้นไปคือค่ะซาบลาบ มีทุกหมองเดินหืมจะเป็นอย่างพี่น้องมาเก็บไปกินน้ำเนาะค่ะเนาะฮะโอ้สมพ่อดอกพี่น้องเอ้ยตีซูมโอ้พอเป็นอย่างมันก็เป็นติงๆเนี่ยค่ะ ไปแล้วเหรอยอน
Different type, did not take.
ที่ไหน อ๋อ before they know พ่อใหญ่วัน
Put some place.
เบิ่งพี่น้องนะเบิ่งดูล่ะกำลังโผล่แซมต้นหมอกต้นไม้ขึ้นมาเต็มอยู่ย่างให้ระวัง <laughs> ระวังเหยียบเขาค่ะ มันหลายโพดเนาะเต็มค่ะน้อยๆแน่ๆกำลังโผล่ขึ้นมาก็มีค่ะ จะได้เก็บให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกหลายรอบสำหรับ เอฟ ซี ที่มักเบิ่งผักกูดเนาะค่ะเนาะไปย้อนคลิปนี้ก็สิยาวเนาะค่ะเนาะยาวก็บ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องบอกว่าให้ถ่ายยาวๆเนาะ Look like taste good.
No, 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 this one not taking.
I know, but someone take, yeah.
Make pick.
Okay.
อืมไปแล้วตีผ้า
And then, then you make picture here,
Yeah.
like this. Make it a little bit shorter here.
Yeah, they do already. I do already.
And here also.
Mm, yeah. ไป I you go up. I go this way a little bit.
Yeah, but I'm, I'm walking because I'm many tree here.
Okay.
But uh, look here.
ที่พาพี่น้องมาย่างเมืองท่านน้ำเนาะค่ะ ว่ามันหลายส่ำใดเนาะ
I think this one have more.
ปลานี่มีหมดเลยค่ะพี่น้อง Yeah, this place also very nice.
Yeah, I think this one the best one.
Oh, this one very nice.
Huh?
เนี่ยนี่นี่
I can make picture. Some picture. You can here have me.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Look down here.
Yeah. ป้าดพี่น้องปลานี่ปลานี่เนาะแนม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 ปฏิโทปฏิทังปฏิโทปฏิทังป้าดพี่น้องเอ้ยกำลังโพก็มีขย้อน This small one also have นี่นี่เสียพี่น้อง พี่น้องจ้า
This one uh, big, strong also.
Yeah, we come next time. ผลยากไปหอดพูในป่าพุ่นค่ะ
หนึ่งชั่วโมง or พรุ่งนี้
<laughs> Next time. พ่อใหญ่ว่าอันนั้น
I morgen tidlig eller i morgen?
พ่อใหญ่ว่าสิมาอีกหนึ่งชั่วโมงหรือว่าสิมามื้ออื่นว่าซั่นมันหลายนะพี่น้องเนาะคุณค่ะยาวอันนี้ผักตบนี่เอ้ยไม่ใช่ใบบัวบกนี่ก็หลายเนาะก็น่าสิออกดอกค่ะหลายหลายพี่น้องเอ้ยตีออนซ่อนไหมเดี๋ยวตีขอถ่ายรูปกันด้วยแป๊บหนึ่งนั่งแล้วก็ถ่ายรูปเห็นบ่ยืนถ่ายยืนถ่ายก่อนเด้อค่ะค่ะแล้วค่ะพี่น้องคลิปนี้ตีกับพามาเก็บผักกูดซ้ำนี้นะคะเนาะแล้ววันหลังพามาเก็บไม้ค่ะมองนี้แล้วเนาะเลยก็มาฝาก <coughs> จะได้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ขอตอนค่ะสวัสดีค่ะเจ้าค่ะพี่น้องบัวบกทั้งนั้นค่ะหน่อยอุยสวยอยู่เนาะเบิ่งนะงามเนาะเต็มอยู่ค่ะเบิ่งไว้เอาบีดก็มีพี่น้องปะปะกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว